สวัสดีครับผมป๊อปอายสามเหลี่ยมออโต้ครับวันนี้ผมก็เอา Isuzu D-Max X Series ปี 2015 ตัวนี้มาให้คุณลูกค้าดูนะครับแล้วบอกเลยว่าตอนนี้ครับมีโปรสายเปย์ครับผมหรือว่าโปรเปย์ต่อไม่รอแล้วนะคันนี้จัดไปครับคุณลูกค้า X Series ปี 15 ตัวนี้นะผมบอกเลยครับราคาแบบตัดสดเน้นๆครับ 489,000 บาทนะครับผมหรือลูกค้าเลือกเอานะครับจะเอาเงินกลับบ้าน 30,000 บาทนะครับผ่อน 8,000 กว่าบาทนะครับแต่ปีนี้ไม่ต้องผ่อนครับป๊อปเปย์ให้นะครับย้ำอีกครั้งนะครับผ่อน 8,000 กว่าบาทและได้เงินกลับบ้านอีก 30,000 บาทครับคุณลูกค้าแต่ปีนี้ลูกค้าไม่ต้องผ่อนครับผมผ่อนให้นะครับมาดูกันบ้างครับว่าเจ้า X Series ปี 15 ตัวนี้มีอะไรกันบ้างนะครับคันนี้คุณลูกค้าต้องบอกในระบบเครื่องเกียร์ต่างๆนะครับถ้ามีปัญหาซื้อไปแล้วมีปัญหาทางเราดูแลฟรีถึงที่ 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยนะครับต้องแจ้งอย่างนี้เลยในเรื่องของตัวรถนะครับไม่มีชนหนักจมน้ำย้อมแมวพลิกคว่ำไฟไหม้กลับใหม่แน่นอนเดี๋ยวให้ดูสภาพห้องเครื่องครับรถคันนี้คือซื้อเข้ามาใหม่นะพี่ยังไม่ได้ทำความสะอาดกันเลยทีเดียวนะครับนี่ให้ดูเลยว่ารถที่เราคัดเข้ามาแต่ละคันเนี่ยสภาพเนี้ยบขนาดไหนครับอ่ะเรามาดูกันเลยครับต้องบอกกันนะครับว่าคันนี้เนี่ยสภาพไร้ตำหนิครับให้ดูครับนี่คือรถยังไม่ผ่านการล้างนะพี่ซื้อจากลูกค้าแล้วเข้ามาดูครับผมน็อตแต่ละจุดไม่มีการไขไม่มีการทำสีนะครับบอกเลยใครได้คันนี้ไปคุ้มมากครับเจ้าของรถดูแลดีมากฟรีหมดครับค่าจัดค่าโอนภาษีพรบประกันฟรีหมดเลยผ่อน 8,000 กว่าบาทปีนี้ไม่ต้องผ่อนแถมเงินกลับบ้านอีก 30,000 บาทซื้อตัดสดในเน็ต 489,000 บาทไม่รวมแวตตรงนี้ครับเนาะไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ครับแล้วมาพร้อมกับ super daylight ตัวนี้นะครับส่องสว่างในยามกลางวันนะต้องบอกตรงนี้นะครับกระจังหน้ารมดำมาพร้อมกับโลโก้นะครับอีซูซุนะครับแล้วก็เป็นแถบแดงของ X Series ของเขานะมากันต่อครับแม็กนะครับเป็นแม็กรมดำมาด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะก็คือ X Series เลยนะครับแล้วก็สปอยเลอร์รอบคันนะครับต้องพูดตรงนี้นะครับสเกิร์ตรอบคันนะครับกระจกนะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะครับผมบ่งบอกถึงความท็อปของเขานะนี่ครับให้ดูข้างหลังนะต้องดูข้างหลังครับคันนี้สวยมากนะครับต้องพูดตรงนี้นี่ข้างหลังก็คือสวยเนียนกริบนะต้องบอกครับสภาพแมสไลเนอร์หรือว่าสภาพเบาะกระบะหลังเนี่ยใช้งานปกติครับต้องพูดตรงนี้นะสวยเดิมปกตินะครับใครได้นี่ผมบอกเลยว่าคุ้มค่าจริงพี่ 8,000 กว่าบาทแค่นั้นเองรับเงินกลับบ้านอีก 30,000 บาทแล้วปีนี้ไม่ต้องผ่อนพี่โปรเปต่อไม่ต้องรอแล้วนะครับรอบก่อนนี้แค่เปย์เงินกลับบ้านรอบนี้เอาแบบไม่ต้องผ่อนเลยพี่นะเราให้ดูครับเปิดมานี่ครับผมเปิดแคปได้กว้างขวางนะครับถูกใจลูกค้าแน่นอนนะครับผมอ่ะเรามาดูกันในเรื่องของข้างในนะครับคุณลูกค้านี่ครับผมเบาะผ้านะครับริมแดงบ่งบอกถึงโลโก้ของ X Series นะครับตรงขอบประตูจะมี ตัวนี้นะครับสีแดงมาให้พร้อมโลโก้ของตัว X นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับบอกเลยถ้าใครสนใจต้องติดต่อทีมงานป๊อปอายเท่านั้นหรือโทรหาผมครับ 097-939-3944 ครับผมขอย้ำนะครับว่าเงื่อนไขนี้เฉพาะทีมงานป๊อปอายเท่านั้นถ้าเข้ามาหาแล้วบอกเลยครับว่านัดป๊อปอายไว้นัดทีมงานป๊อปอายไว้แจ้งเขาอย่างนี้ไปเลยนะครับคุณลูกค้า X Series ปี 15 489,000 บาทลดแบบสุดๆไม่ต้อง อะไรเลยไม่รวม VAT ตรงนี้นะครับหรือเลือกผ่อน 8,000 กว่าบาทนะครับผมเอาเงินกลับบ้าน 30,000 ไปเลยนะเครดิตดีไม่ต้องใช้เงินออกสักบาทนะครับแล้วปีนี้ไม่ต้องผ่อนอีกด้วยนะครับบอกเลยครับว่าหาที่ไหนไม่ได้แน่นอนยังไงอย่าลืมนะครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกผมครับป๊อบอายสามเหลี่ยมออโต้สวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับข่าวสารใหม่ๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้ที่ช่อง YouTube SLM Auto สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่น แล้วอย่าลืมเข้าไปกดถูกใจ Fanpage Facebook สามเหลี่ยมออโต้ขอนแก่นเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดข่าวสารและโปรโมชั่นต่างๆจากบริษัทสามเหลี่ยมออโต้